เป็นไงคะพี่มิววันนี้
ครับผมก็
ร่วมงานกับแพรว Story ทุกปีเลย
ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆแล้วก็มันทำให้ทั้งศิลปินแล้วก็แฟนๆเนี่ยได้มาเหมือนทำบุญร่วมกันด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่ารักมากๆเลย
ปีนี้เป็นธีม All for Love ด้วยเนาะแฟนๆมาให้ความรักท่วมท้นเลย
ใช่ครับ ใช่วันนี้มาให้ความรักเต็มที่มากๆเลยครับผมก็คิดถึงทุกคนมากเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ ถ่ายละครค่อนข้างหนักมากๆเลยครับเลยอาจจะไม่ได้มีเวลามาอีเวนต์มากนักเท่าไหร่ครับผมพอได้มาเจอแฟนๆก็น่าก็คิดถึงน่ารักมากๆเลย
ความรักมีบทบาทในการใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
หุยแน่นอนความรักมัน มันเป็นแรงขับเคลื่อนในหลายๆอย่างทั้งเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตด้วยครับผมก็อย่าลืมมองหาความรักรอบตัวนะฮะ
present present ศิลปะที่เรารูปวาดลงหน่อย
ใช่ใช่
present นิดนึงค่ะว่ามันวาดรูปอะไร
ก็ว่าเป็นรูปหัวใจเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าก็ตรงที่สุดแล้วแหละคิดว่าตรงที่สุดแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะสื่อสารด้วยหัวใจถึงทุกคนครับผม
อ่ะ ต่อยังอ่ะพูดถึงผลงานละครบ้างอ่ะอย่างเรื่องละครละครเรื่องบ่วงมาลากำลังเข้มข้นเลยแฟนๆจะได้เห็นพี่มิวเมื่อไหร่คะ
ล่าสุดเจอพี่หนิงครับพี่หนิงบอกว่าน่าจะประมาณเนี่ยไม่เกินวีคหน้าน่าจะได้เจอแล้วเพราะเขาบอกว่าที่ผมไปเจอล่าสุดประมาณสามตอน
อ่า
ก็ วีคนึงมีสองตอนใช่ไหมก็อาจจะประมาณวีคหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
น่าจะได้เจอแล้วตื่นเต้นเหมือนกันอยากดูเพราะว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทั้งปูเป้ทั้งมิกก็น่ารักมากๆภายในกองครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากเห็นซีนแล้วว่า
พี่มิวมีแอบแบบตามส่องบ้างไหมคะว่าแบบแต่ละฉากเขาเป็นยังไงบ้าง
ที่เห็นนะปูเป้ร้องไห้ตลอดเลย <laughs> ลงรูปร้องไห้ตลอดเลยสงสารคุณวิเหมือนกันนะเนี่ย
เรามีแบบว่าทีมใครบ้างไหมเขามีทีมคุณออนทีมคุณกันทีมคุณวิพี่มิวทีมไหนคะ
ทีมคุณแดนได้ไหม
อ้าวไม่น่าได้
แต่ยังไม่ออกยังไม่ออกคุณแดนยังไม่ออก <laughs> ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
อ่าอ่ามีแบบเห็นแฟนๆแอบแบบลง story ว่าพี่พี่มิวลง story จะมีโอกาสได้ร่วมงานอีกเรื่องกับช่องเจ็ดหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามครับอันนี้แต่ว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผม
อ่ายังบอกไม่ได้เหรอ
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
มีในไอจี คืออะไรเพื่อสังคมใช่ไหม
<laughs> อะไรนะครับ
คืนกำคืนกำไรเพื่อสังคม
อ๋อคืออะไรเพื่อสังคม <laughs> ก็ช่วงนี้ฟิตฟิตไงถ้าถ้าโชว์ได้บ้างก็โชว์บ้าง
อ่า
ขึ้นบ่อยๆเนาะ
<laughs> อะไรนะครับ
กำไรบ่อยๆเนาะ
คุณก็อะไรบ่อยๆเหรอ <laughs> ต้องรอติดตามแล้วกัน
คือแสดงว่าจะอาจจะมีอีก
<laughs> อาจจะมีอีกอาจจะมีอีกช่วงนี้ก็พยายามฟิตอยู่ครับ
สต็อกเยอะใช่ไหมคะ
แต่ตอนนิดหน่อยนิดหน่อย
มีใครถามอีกไหมคะ
เกมนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ Love Me Again เหรอครับ Love Me Again เนี่ยคิดว่าจะถ่ายทำเสร็จภายในเดือนนี้ครับผมก่อนที่ผมจะเบรกอะไรอย่างนี้ครับก็ อย่าง week ที่แล้วถ่ายติดต่อกันสี่วันเลยหนักมากๆเลยนะแต่ทีมงานทุกๆคนนักแสดงสู้กันมากเลยก็ กองเนี้ยน่ารักตรงที่บรรยากาศกองดีมากๆทั้งผู้จัดตัวพี่เขตเองทั้งตัวผู้กำกับพี่พี่เพชร นักแสดงในกองทุกคนเฮฮามากๆเลยด้วยความที่ตัวโทนของซีรีส์เป็น rom-com แหละมันก็จะมีความตลกโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ยเวลาอยู่นอกกองก็โบ๊ะบ้าเหมือนกัน <laughs> เวลาเข้าซีนก็โบ๊ะบ้าเหมือนกันก็เลยสนุกดีครับ
เราดูแบบเคมีไปกับน้องนายได้อย่างดีมาก
เขาเลือก cast มาอย่างไงนั่นเรื่องเนี้ย
เออก็ถามว่าทำไมแบบอะไรเบอร์นั้นความโบ๊ะบะมันเยอะมากจริง
น่าน่าก็น่าจะสินเสมอกันแหละเขาเลยให้มาเป็นพระเอกนางเอก
มันใช่ทางเราเลยใช่ไหมคะโมฟ้าตอนเนี้ย
ปกติเล่นชอบเล่นดราม่านะ <laughs> ไม่ใช่สาย comedy ซะหน่อย
ถ้าเดี๋ยวมันมี comedy มีดราม่าอย่างเงี้ยมันรวมไหมคุณ
ต้องรอติดตามแต่แต่ถ้าจากที่ทุกคนเห็นคงจะเน้นไปทาง comedy แหละ <laughs> ดราม่าก็จะมีสอดแทรกบ้างจะเป็นเรื่องที่ดราม่าก็จะมีหักหักดิฟเข้า comedy ตลอดเลยต้องรอติดตามเวลาเล่นเองก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยเล่นอย่างนั้นก็ได้หรออะไร
แล้วเราสวิตช์ยังไงบ้างคะ
ก็ไม่รู้เราก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องแหละแต่เหมือนเหมือนเนื้อเรื่องมันเนื้อเนื้อเรื่องเรื่องนี้มันพาให้มันตลกเอง บางทีเราร้องไห้อยู่อยู่เดี๋ยวก็เข้าตลกเฉยก็ไม่ก็มีเหมือนกัน
ใจเลยไหมคะติดใจไหมคะ
ติดใจเหรอก็ติดใจเหมือนกันสบายใจดีเล่น comedy <laughs> ชอบเหมือนกัน
จะมีแนวอื่นให้อีกไหม
ไอ้นะครับ
มีแนวอื่นอีกไหม
มีมีที่ตกลงเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เด็ดมากต้องรอติดตามเรื่องนี้เป็นแนวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนจริงๆต้องรอติดตามต้องรอติดตามยังไม่เริ่มถ่ายเลยใช่เดี๋ยวจะน่าน่าจะเริ่มเวิร์กช็อปช่วงปลายปีครับเรื่องนี้แต่เรื่องนี้เรื่องนี้คือแบบ
อะไรยังไง
ไม่เคยเล่นแบบนี้เลยอะ อะไรนะครับ
character เราเลยไหมคะ
อันนี้พลิกจริงๆไม่เคยเล่นตัวตัวนี้มาก่อนจริงๆก็เลยแบบรู้สึกว่า ตกลงเลยเพราะว่าก็น่าจะท้าทายเรื่องการแสดงมากๆครับตัวละครนี้
งานเราอัปเดตเรื่องการเพลง
เรื่องงานเพลงก็ที่ไปเกาหลีอัดมาอัดมาสองเพลงครับแล้วก็มีที่ไทยอัดอีกเพลงหนึ่งก็คิดว่าช่วงตุลาเนี่ยจะปล่อยซิงเกิลใหม่ที่มีศิลปินเกาหลีมา featuring ด้วยครับ
ศิลปิน
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ขอตัวขอตัวแรกขอตัวแรก
ตัวแรก
บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ต้องรอติดตาม บอกไม่ได้แต่อันนี้ไม่มีใครรู้เลย บอกไม่ได้
อ่ะสุดท้ายให้พี่มิวฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากนะครับงานละครตอนนี้ก็มีบ่วงวิมาลาที่คุณแดนจะออกมาแล้วแหละแล้วก็มีถ่ายซีรีส์ Love Me Again ครับผมแล้วก็มีอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของทางช่องวันด้วย ครับแล้วก็คิดว่า น่าจะมีรับเชิญอีกช่องหนึ่งด้วย แล้วก็ละครเต็มช่วงปลายปีอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็ งานเพลงก็เดี๋ยวจะมีปล่อยซิงเกิล สากล ตอนช่วงเดือนตุลาคมมีศิลปินเกาหลีมา featuring ด้วยแล้วก็อีกสองเพลงที่แบบที่เกาหลีมาก็จะปล่อยตามมาเหมือนกันครับก็รอติดตามครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
สุดท้ายแล้วคะฝากถึงเอ่องานแพรวเนาะประมูลได้ถึงสิ้นเดือนนี้แล้วก็เชิญชวนแฟนๆส่งต่อความรักให้แฟนๆ
อ๋อ ครับผมก็ขอฝากงาน Care Charity สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ก็สามารถประมูลได้ถึงสิ้นเดือนนี้ ก็เรียกว่าได้มาทำบุญร่วมกันด้วย แล้วก็ส่งความรักให้กับทุกๆคนด้วยครับผม ขอฝากงานนี้ด้วยนะครับ